คราวนี้เป็นชาวราศีพิจิกนะครับมาดูกันว่าชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ มาดูกันนะครับ ชาวราศีพิจิก โอ้นะครับ ดวงช่วงนี้ของชาวราศีพิจิก น่ากังวลน่าปวดหัวมากนะครับ มาเรียกว่าเจอปัญหาที่ไม่คาดคิด เจอการแตกแยกนะครับ เจอความขัดแย้งนะครับ เจอกับการหลอกลวง การใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับ เรียกว่าถ้าคุณเองเนี่ย ใจดีเกินไปนะครับ ซื่อสัตย์เกินไปอาจจะเจอปัญหาหนักหน่วงนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ ต้องเรียกว่าต้องฉลาด ต้องรู้จัก แก้ปัญหาให้ดีที่สุดนะครับ คราวนี้มาดูกันในเรื่องของงาน ชาวราศีพิจิกช่วงนี้นะครับ เรียกว่าการงานนี่มีความขัดแย้ง มีการแตกแยกในหน่วยงานนะครับ มีปัญหาที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น หัวหน้าของคุณเองอาจจะเอ่อเกิดประสบปัญหาแล้วก็อาจจะเด้งนะครับ หัวหน้าของคุณก็เลยส่งผลให้เกิดปัญหาต่อตัวคุณเอง ที่ต้องไปแก้ปัญหาต้องจัดการปัญหาให้เขานะครับ ส่วนตัวคุณเองนะครับ เท่าที่ดูก็บอกว่าก็มี ปัญหาเกิดจากเพื่อนร่วมงานที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ คุณเองอาจจะไปรับผิดชอบรับปัญหานะครับ อย่างเช่น ไปแบกปัญหาให้กับเจ้านาย แบกปัญหาให้เพื่อนร่วมงาน ซึ่งเป็นภาระที่หนักหน่วงแล้วก็ลำบากมาก เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ ส่วนเรื่องของ ส่วนเรื่องของการงานถ้าเป็นเรื่องของงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าคุณต้องมีการปรับเปลี่ยนองค์กร ปรับเปลี่ยนธุรกิจอย่างแรงนะครับ มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาทำให้ตัวคุณเองต้อง เอ่อรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์ให้เอาตัวรอดให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเท่าที่ดูจากดวงแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าปัญหาต่างๆที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันจะโผล่เข้ามาอยู่ทุกเรื่องเลยนะครับ ปวดหัวจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินช่วงนี้นะครับ มีแต่รายจ่ายรายเสียนะครับ ไม่เสียในเรื่องที่ จำเป็นก็กลายเป็นเรื่องการถูกหลอกลวง ถูกโกง ถูก ขโมยนะครับ เสียโดยไม่คาดคิดนะครับ แม้กระทั่งว่าต้องเกิดเป็นหนี้สินระยะยาวก็มีโอกาสเกิด เพราะนั้นก็ขอให้คุณระวังมากๆนะครับ ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับ แล้วสิ่งที่คุณจะได้มาจากอะไรบ้าง มาจากการแก้ปัญหานะครับ มาจากการรักษาพยาบาล มาจากการซ่อมนะครับ ถ้าคุณทำแบบนี้คุณมีโอกาสจะได้มาครับผม อ่ะ คราวนี้ มาดูเรื่องของครอบครัวบ้าง จังหวะของความรักนะครับ ช่วงจังหวะนี้ถ้าเป็นเรื่องครอบครัว มีโอกาสบ้านแตกครับ มีโอกาสจะหย่าร้าง มีโอกาสจะเจอกับคำว่า มือที่สามการปิดบังซ่อนเร้นนะครับเพียงแต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามตัวคุณเองเป็นคนที่เจ็บปวดเสียใจที่สุดตัวคุณเองเป็นคนที่ยังยึดติดแล้วก็ปล่อยวางไม่ได้ที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ถามตัวเองให้ดีนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยรับได้ไหมกับการสูญเสียถ้ารับไม่ได้เนี่ยอย่าทะเลาะเบาะแว้งอย่าขัดแย้งนะครับยอมซะดีกว่าแต่ถ้ายอมถ้าต้องการให้เรื่องมันจบๆไปเลยเนี่ย ตั้งใจเด็ดๆครับนะครับ ตัดใจให้เรื่องมันจบแล้วก็รีบหนีไปวัดไปปฏิบัติธรรมอย่าอยู่บ้านนะครับอย่างนั้นจะเป็นวิธีดีสุดส่วนเรื่องความรักถ้าเป็นหนุ่มสาวคู่บ่าวสาวเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งมีโอกาสจะขัดแย้งมีโอกาสที่จะมีมือที่สามเข้ามาแทรกมากๆนะครับเพราะนั้น พยายามนะครับใจเย็นพยายามคุยกันด้วยภาษาที่อ่อนโยนนะครับด้วยความรัก มันผมเชื่อว่าด้วยความใจเย็นด้วยความรักกันเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาได้มากที่สุดนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับช่วงนี้การผ่าตัดเรื่องอุบัติเหตุอุบัติเหตุจากการขับรถ นะครับมีเกิดขึ้นได้นะครับรวมถึงเรื่องของเอ่อการเจ็บป่วยระยะยาวนะครับบางท่านอาจจะมี การเจ็บป่วยแบบไม่คาดคิดแต่ระยะยาวเข้ามาเพราะนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดมีเรื่องเดียวคือถ้าเป็นอะไรให้ไปหาหมอแต่เนิ่นๆรักษาแต่เนิ่นๆจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดอย่าเลี้ยงไข้ครับ เพราะนั้นคำแนะนำในช่วงนี้ก็คือคำว่าสติครับสำหรับชาวพิจิกสติสำคัญที่สุดเพราะคุณจะต้องมีความขัดแย้งและทะเลาะเบาะแว้งอย่างรุนแรงหรือมีความสูญเสียอะไรต่างๆมากมาย การมีสติจะทำให้คุณประคองและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีที่สุดใจเย็นๆหายใจลึกๆและมองโลกแง่ดีนะครับ